คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเกจิสายเหนียวฝั่งธนนะครับ นั่นก็คือพระอาจารย์ตุ๋ย วัดอนงคาราม ฝั่งธนบุรี อดีตพระเกจิอาจารย์ ผู้แก่กล้าในพุทธาคม และโหราศาสตร์ ท่านทายได้แม่นยำเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง และเรื่องสักยันต์ก็ไม่เป็นสองรองใคร แต่มีข้อละเว้นใครเกิดวันเสาร์ต้องขอดูดวงก่อน วันอื่นไม่มีปัญหา แต่ถ้าสักทับครู ต้องทำพิธีขอ พระอาจารย์ตุ๋ย ท่านเดินธุดงค์มาจากจังหวัดตรัง ท่านเป็นลูกศิษย์ พระอาจารย์วันนะมะโส เกจิเบอร์หนึ่งเมืองตรัง ลูกศิษย์ท่านมีคนดังระดับประเทศ ทหารตำรวจนักการเมืองมากมาย เรื่องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งท่านเด่นมาก กุฏท่านแน่น ด้วยคนมาหาในแต่ละวัน ไม่ขาดสาย ขนาดท่านเป็นพระลูกวัด ในสายน้ำมันเสก ด้วยพระคาถาโสรสวังหน้า ท่านเป็นศิษย์ครูอุไรมนตรีกุลณอยุธยา ในถิ่นด้าน ย่านฝั่งธนบุรี ท่านจัดเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ให้ความเคารพศรัทธา ยิ่งในแวดวงผู้ชื่นชอบในด้านอักขระเลขยันต์ ท่านเน้นในด้านคงกระพันมหาอุด เรื่องเหนียวพระอาจารย์ตุ๋ยไม่เป็นรองใครทั้งสิ้น คราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เหรียญของพระอาจารย์ตุ๋ย จะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับผม ครับ เหรียญนี้ลักษณะเป็นทรงเสมานั่งเต็มองค์ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อตุ๋ยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์มหาอุด และปีที่สร้างคือ 2521 ถัดลงมาจะเป็นคาถามหาอุดของท่านนะครับ คือ ณอุดโมอัด พุทธปัตถาปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนโมพุทธายะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่านทั้งยัน และคาถาเหมือนกับเหรียญรุ่นแรกของท่านในปี 2518 ก็บทเดียวกัน บางเหรียญก็อาจจะมีรอยจาน ของท่านด้านหน้านะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับผม จัดเป็นเหรียญดีนะครับน่าบูชา ราคาไม่แพงนะครับตอนนี้ยังเช่าหาบูชาได้ในหลักร้อยต้นๆ ถ้ามีรอยจานมือของท่านก็จะประมาณร้อยกลางๆถึงร้อยปลาย แล้วแต่สภาพ จัดเป็นเกจิอาจารย์สายเหนียวนะครับ ของดี มีพุทธคุณราคาหลักร้อยนะครับ ยังเช่าหากันได้อยู่นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ